เชื่อไหมครับว่าเราสามารถจะลดอายุเราลงได้ 2 ปี ในระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือน ถ้าเรากินอาหารหรือว่าได้รับสารอาหารที่ถูกต้องครับ ประมาณปี 2021 เนี่ยครับมีงานวิจัยที่ทำโดยทีมวิจัยชาวอเมริกันที่เชี่ยวชาญด้าน Nutrigenomics ก็คืออาหารที่เรากินนะครับมันมีอิทธิพลต่อการทำงานของจีน โดยเขาแบ่งผู้ร่วมวิจัยครับเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยมีการควบคุมอาหารที่กินแบบชัดเจนเลยนะครับ คนในกลุ่มนี้ครับกินอาหารที่เป็นผักใบสีเขียวเข้มเยอะๆ ผักตระกูลกระหล่ำนะครับ แล้วก็พืชผักผลไม้ที่มีสีสันหลากหลาย รวมถึงเน้นพวกสมุนไพรเครื่องเทศด้วยนะครับ อย่างเช่น พวกชาเขียว กระเทียม หรือว่าขมิ้นนะครับ ในขณะที่กลุ่มนึงเนี่ยปล่อยตามสบายเลย อยากจะกินอาหารยังไงก็ได้ ใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะครับ พอผ่านไป 2 เดือนครับ ทุกคนก็มาตรวจ epigenetic age ก็คืออายุร่างกายนะครับ ก็เจอว่ากลุ่มที่กินอาหารตาม plan ที่เขากำหนดไว้เนี่ยครับมี epigenetic age ลดลง 2 ปี ในขณะที่กลุ่มหนึ่งที่ให้ใช้ชีวิตตามสบายเนี่ยครับอายุร่างกายเพิ่มขึ้นเกือบปีเลยนะครับ เพียงแค่กินอาหารแตกต่างกัน กลุ่มที่อายุลดเนี่ยครับเขากินสารอาหารที่เต็มไปด้วย methyl donor ก็คือสารอาหารที่ต้องใช้ในกระบวนการส่งผ่านโมเลกุลเมทิลไปยัง DNA เพื่อทำให้ ยีนนะครับมันเปิดปิดได้ดีมากยิ่งขึ้น ถามว่ามีอะไรตั้งแต่โฟเลตหรือว่าเมทิลโฟเลตวิตามิน B12 นะครับแล้วก็เมทไทโอนีนนะครับสามตัวนี้จะทำงานร่วมกันเลยในการช่วยกันส่งโมเลกุลเมทิลไปยัง DNA หรือว่ากระบวนการ DNA methylation นะครับ นอกจากนี้ใน Diet Plan นะครับยังอุดมไปด้วยวิตามิน A แล้วก็วิตามิน D ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะครับในการไปช่วยในการเตะเอาสวิตช์ที่คุมการเปิดปิดยีนที่มันอยู่ผิดที่เนี่ยออกไปนะครับเพื่อที่สวิตช์ใหม่ๆ หรือว่าโมเลกุลเมทิลเนี่ยจะได้ไปแปะได้นะครับแต่การจะนำโมเลกุลเมทิลหรือว่าสวิตช์ตัวใหม่ไปแปะได้เนี่ยก็ต้องใช้สารอาหารบางอย่างนะครับซึ่งมักจะเป็นกลุ่มโพลีฟีนอลส์ก็จะมีเยอะในพวกผักผลไม้ เครื่องเทศและก็สมุนไพรนะครับ อย่างเช่นพวกชาเขียวหรือว่าขมิ้นเนี่ยครับก็จะมีเยอะมากๆ รวมไปถึง resveratrol แล้วก็เคอร์เซทินด้วยครับ งานวิจัยนี้จึงเป็นงานวิจัยแรกๆเลยนะครับที่พิสูจน์ว่าถ้าเราได้รับสารอาหารที่เหมาะสม ที่จะช่วยไปกระตุ้นกระบวนการ DNA methylation เนี่ยสามารถที่จะช่วยลด epigenetic age หรือว่าอายุร่างกายของเราลงได้ครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องกินสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็ตอบโจทย์กระบวนการภายในเซลล์ เราถึงจะเด็กลงครับ